สวัสดีครับ ก็พบกันเหมือนเดิมนะครับผมช่างสอนนะครับ สอนเรื่องลู่วิ่งนะฮะวันนี้เราจะมาดูลู่วิ่งรุ่นใหม่นะครับผมแบรนด์ของ US Tech นะครับ เปิดตัวมาแรงเป็นมอเตอร์ AC นะครับผมราคาโปรโมชั่นช่วงนี้นะครับผมบอกเลยนะครับสุดคุ้มนะครับ ติดตามใต้เพจได้เลยนะครับผม มอเตอร์ AC ที่มีราคาแค่ 20,000 ต้นๆนะครับผม แล้วมาดูระบบการใช้งานของเครื่องกันใกล้ ๆ เลยนะครับ อ่า มาดูเลยครับผม นี่นะครับกล้าเปิดมอเตอร์ให้ดูเลยนะครับผมนี่ฮะลูกค้าให้ติดตามนะครับผมช่างสอนนะครับจะรู้เลยมอเตอร์ AC 3 แรงนะครับ นี่ครับของแท้เลยแผงอินเวอร์เตอร์นี่ฮะปีพัดลมระบายนะครับครอบอย่างดีเลยนะครับผมป้องกันพวกแมงสาบ แมงกะแทะพวกหนูนะครับเห็นไหมฮะครอบคลุมทั้งหมดเลยจะไม่เหมือน DC นะครับผมถ้าเป็น DC แผงจะตั้งแล้วก็ใช้อ่าเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็จะเห็นชัดเจนเลยนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับเปิดให้ดูเลยนะครับผมนะฮะคนที่ติดตามช่างสอนนะครับผมนี่นะครับผมสายพานนะครับกว้างมากนะครับผม 48 นะครับผมนี่ฮะนี่หนานะครับผม 1.8 นะครับผมนี่นะฮะมอเตอร์ AC นะครับช่างสอนซ่อมมา 12 ปีนะครับ ไม่มีเสียเลยที่ตาม YouTube ที่ลงไปนะครับ เจอก็ประมาณ 3 แค่ 3-4 ลูกแค่นั้นเองนะครับผม AC ทนมากนะครับ นี่นะครับผมให้มาดูหน้าจอกันใกล้ๆเลยนะครับ หน้าจอคนแก่คนสูงอายุนะครับ สามารถมองเห็นชัดเจน เป็นระบบ LED จอใหญ่นะครับผมชัดเจนมากนะครับนี่ฮะบอกทุกอย่างเลย speed time ระยะทาง incline ความชันเพาชีพจรนะครับ มีให้ครบหมดเลย แล้วปุ่มกดนะครับออกแบบมาดีมากนะครับผมเห็นไหมฮะไม่ใช่พลาสติกนะครับ เป็นยางนะครับผมนี่ฮะเป็นยางปุ่มกด ปุ่มกดแบบนี้จะดีมากเลยนะครับทำไมถึงดีเพราะว่าปุ่มเนี่ยมันมีสวิตช์อยู่ด้านในนะครับเปลี่ยนตัวไม่กี่บาทนะครับผมหลักร้อยนะครับ เราใช้งานทุกวันทุกวันเนี่ยปุ่มถ้าเสียแล้วก็เปลี่ยนแค่ปุ่มเดียวนะครับเนี่ยแบบนี้ครับเราเปลี่ยนแค่ปุ่มเดียวจบเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นระบบสายแพรเนี่ยเราต้องเปลี่ยนยกชุดนะครับผมมันจะมีค่าใช้จ่ายนะครับแพงนะครับ แบบเนี้ยนะครับมอเตอร์ทนนะครับ อะไรถูกนะครับนี่ช่างสอนการันตีให้เลยนะครับ ตัวนี้ออกแบบมาดีมากนะครับ ตรงนี้นะครับผมสำหรับคนแก่คนสูงอายุนะครับ จับเดินได้สบายเลยนะครับผมตัวนี้ออกแบบ option มาอีกอย่างหนึ่งคือ speed ตรงมือ จับแล้วกดนะครับ แล้วก็ incline คือความชัน จับแล้วก็กดตรงมือได้เลยนะครับนี่นะครับ โดยที่ไม่ต้องปล่อยมือแล้วมากดข้างหน้านะครับ สามารถกดตรงนี้ได้นะครับ ถ้าตรงนี้เสียเราก็มากดที่หน้าจอตรงนี้ต่อได้เลยนะครับผมนี่นะครับรุ่น T55 นะครับของ U แบรนด์ US Tech นี่นะครับช่างสอนการันตีนะครับมอเตอร์ AC เลยนะครับ นี่นะครับแบรนด์นะครับผมดูตรงนี้นะครับนี่ครับ T55AL นะครับ US Tech นะครับ มีระบบรับแรงกระแทก Air Step นะครับผมลูกยาง Air Soft นะครับนี่ฮะครบหมดเลยนะครับรองรับดีมากนิ่มแล้วก็นิ่งนะครับผมเครื่องหนักวิ่งแล้วนิ่ม การวิ่งของลูกยางนะครับ จะดีกว่าโช้คนะฮะถ้าโช้คเนี่ยมันเด้งตัวเร็ว แล้วก็จะมีเสียงดังนะครับลูกค้าที่ซื้อไประบบเป็นที่เป็นโช้คนะฮะนะครับมันจะเสียงจะดังมากนะครับแต่ถ้าเป็นลูกยางมันจะเงียบแล้วนิ่มนะครับ แล้วก็หนึบวิ่งนะครับเหมือนรถช่วงล่างแต่งแล้ววิ่งนะฮะเดี๋ยวผมจะวิ่งสาธิตให้ดูนะครับ นี่นะครับ ขั้นตอนที่ถูกต้องเราเหยียบทั้งข้างสองข้างแบบนี้นะครับ แล้วก็ก้าวขาข้างถนัดลงไปเดินแบบนี้เห็นนะครับลู่ยาวมากนะครับเห็นไหมจากแบบนี้นะครับผมจะก้าวให้สุดเลยนะครับเห็นไหมครับไม่ตกลู่เลยนะครับเห็นไหมลู่ยาวมากนะครับนี่ครับเห็นไหมครับวิ่งได้สบายเลยนะครับโอเคเดี๋ยวจะเพิ่ม speed นะครับ มีปุ่มรับขั้นตอนให้ด้วยนะครับ ผมใช้ในการวิ่งนะครับ นี่ครับ อันนี้อยู่ที่ 6 นะครับ เห็นไหมครับ เครื่องนิ่งมากนะครับ พอเครื่องมันนิ่งนะครับ การวิ่งมันก็นิ่งนะครับนี่ครับ ผมวิ่งแล้วก็ present ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับแบบสบายสบายเลยนะครับถ้าเครื่องไม่นิ่งนะครับเวลาเราคุยเนี่ยเครื่องจะโคลงเคลงแล้วทำให้เราล้มนะครับ ผมจะเพิ่ม speed ขึ้นอีกนะครับ ผมว่าตอบโจทย์กับนักวิ่งด้วยนะครับรุ่นนี้นะครับเป็นมอเตอร์ AC ไม่มีสะดุดเลยครับนี่ความเร็วที่ 9 นะครับความเร็วที่ 11 นะครับ เนี่ยครับเห็นไหมวิ่งนิ่งมากนะครับผมวิ่งนิ่งนะครับ แล้วไม่ต้องกลัวตกลู่เลยนะครับนี่ครับ วิ่งแบบสบายๆเลยครับกด stop เครื่องจะค่อยหยุดนะครับ down ลงมา down ลงมานะครับ นี่นะครับผมเดี๋ยวฮะพอเสร็จปั๊บพื้นที่ใช้สอย ไม่ค่อยกว้างนะครับพับเก็บนี่ครับนี่ฮะพอจะวิ่งนะครับ หรือทำความสะอาดกวาดพอจะวิ่งก็กดตรงนี้ลงมานะครับ เป็นโช้คไฮดรอลิกนะครับ รุ่นนี้เชื่อมต่อบลูทูธระบบไร้สายเพลงมาแล้วอะนี่ครับ เชื่อมต่อบลูทูธเสียงไปแล้วครับ ระบบไร้สายนะครับ นี่ครับ เชื่อมต่อ Zwift ได้นะครับผมเปิด Zwift มีวิวให้วิ่งเลยนะครับ เชื่อมต่อได้ด้วยนะครับ รองรับแอปเลยนะครับผม Zwift นะครับ มีบลูทูธแยกนะครับ สามารถเปิดเพลงผ่านได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องตัวมีตัวพ่วงนะครับนี่ครับมาฟังเสียงใกล้ๆครับ พอเพาะใสๆนะครับ ถ้าในห้องอ่ะเสียงจะดังมากนะครับ นี่ครับมีบลูทูธนะครับ มีแท็ก Zwift ให้ด้วยนะครับ ครบชุดเลยนะครับ
หกนาที
โอเคครับผม ก็ช่างสอนก็ฝากรุ่นนี้ไปด้วยนะครับ ผ่านการ test เปิดมอเตอร์ให้ดูกันจะๆนะครับ เป็น AC นะครับผม นี่เปิดให้ดูเลยแผงอินเวอร์เตอร์นะครับ ใครไม่กล้าเปิดแบรนด์ไหนไม่กล้าเปิดผมกล้าเปิดนะครับ ดีก็คือดีไม่ดีก็คือไม่ดี AC ก็คือ AC นะครับ DC ก็คือ DC เลยนะครับ โอเคครับผมช่างสอนก็จบการรีวิวแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับ